สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ มีมีด ตำนานมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกเล่มนะครับเป็นมีดฝั่งของ อเมริกา รุ่นนี้นะครับ เป็น ยี่ห้อ KA-BAR นะครับ สลักชื่อไว้ตรงนี้นะครับ KA-BAR กล้องอาจจะกลับหน่อยนะครับเพราะว่าผมใช้กล้อง กล้องหลัง มาดูภายนอกครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ วัสดุที่ใช้ทำฝักทำปลอกนี้ก็ เป็นหนังนะครับผมไม่แน่ใจว่าหนังวัวหรือหนังควายหรือหนังอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าวัสดุโดยรวมเนี่ยจะเป็นหนัง ตัวนี้จะเป็น KA-BAR รุ่น ยู เอส Navy นะครับ น่าจะใช้ในทาง ของทหารเรือไปอย่างนั้นนะครับ ข้างนอกก็ประมาณนี้ มาดูใบ ก่อนดูใบมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสายร้อยเข็มขัดได้ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกด้าม อย่างนี้นะครับ ออกแบบดีไซน์มาอย่างเรียบง่าย นี่หนัง รู้สึกว่าหนังนี้ เขาจะติด ที่ผลิตมาตรงนี้นะครับผมแกะออกรู้สึกว่าจะผลิตที่เม็กซิโกนะครับ ซองตัวนี้ มีการตอกหมุด แล้วก็เย็บได้อย่างดีนะครับแล้วก็ ปั๊ม ชื่อบริษัท ตราแล้วก็ นี่นะครับ ยู เอส Navy แล้วก็มีรูตรงนี้ก็ เอาไว้ระบายน้ำเวลาน้ำเข้าจากซองนี้นะครับน้ำก็จะระบายออกนี้ ระบายความชื้นได้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น รำลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของ KA-BAR นะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้ เป็นมีด fighting หรือพวก camping อะไรก็ได้นะครับ นี่จะมีสัญลักษณ์ ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี นี่ตรงนี้ครับ เท่าที่เห็นก็จะมี ปั๊มตัวนี้จะมีทองกับ กับสีขาวอย่างนี้นะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นสีขาว สเปคมีดก็ เหล็กนี้ น่าจะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ หรือหกศูนย์เก้าห้าอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปเปิดดูคู่มืออีกทีนึง นี่นะครับมีปั๊ม ปั๊มตรงนี้ เป็นยี่ห้อแล้วก็ผลิตที่อะไรเนี่ยนิวยอร์ก ตัวนี้จะเป็น ยู เอส เอ็น นะครับ งานของแท้นี่จะ เขาจะทำเนียนนะครับมันจะไม่เหมือนของที่เป็นสำเนาหรือของผลิตที่ ที่อื่น ตรงด้ามนี้ก็จะทำด้วยหนัง หนังอัดอัดอัดเข้าไป ตัวเนี้ยตัวกันมันเนี่ยมันจะยาวมาทะลุตรงนี้ นี่มันจะล็อกไว้ตรงนี้นะครับ เหล็กตัวนี้ยกล็อกกันไว้แล้วก็ตีหมุดหมุดยึดนี่นะครับ หมุดตรงนี้ ยึดกันไว้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกฟูลแทงหรือเปล่า ความยาวใบเนี่ย ผมวัดดูก็เจ็ดนิ้วครับนิดๆส่วนด้ามนี้ก็ห้านิ้ว กว้างนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยววัดดู กว้างนี้สามเซนพอดีเลย สามเซนนิดๆ สามจุดสอง เซนประมาณนี้ หนาสี่มิล ตรงนี้ก็จะเป็น slope เหมือนเป็นรูปแบบทรงโบวี่นะครับ มีการเขาเรียกไงทำเป็นร่องตัวนี้ร่องใหญ่ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นร่องเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นเหล็ก น้ำหนัก น้ำหนักรู้สึกว่าน้ำหนักมันจะไม่ลงที่ที่ใบตรงนี้เหมือนน้ำหนักมันจะลงที่ด้ามยังไงไม่รู้นะครับ ไม่รู้ออกแบบมาเพื่อที่จะให้ ใช้ ใช้ด้ามนี้ตอกเป็นหลักหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอกกระแทกอะไรอย่างนี้ แต่ก็จับแล้วก็ด้ามถนัดมือดีครับแต่ว่าศูนย์มันไม่ได้ถ่วงลงข้างหน้าอย่างนี้ หรือเอาไว้เวลาแบบใช้งานไฟติ้งเพื่อ ความคล่องตัวอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไอ้ตรงนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้ของมีดประเภทนี้แต่ว่าเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมในในในฝั่งของอเมริกาที่เขาผลิตนะครับ เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ ผมอยากได้และเก็บ มีดต่างประเทศก็จะมีไม่กี่ค่ายที่ที่อยากได้นะครับก็จะเป็นพวก KA-BAR Ontario อะไรพวกนี้นะครับที่ที่เก็บแต่ก็เก็บเป็นรุ่นนะครับไม่ได้เก็บ แทบทุกรุ่นเหมือนบางบางท่านที่เก็บจริงๆอะไรอย่างนี้ อย่างผมเก็บแค่เอาไว้ คุยได้บ้างว่า มีมียี่ห้อนี้ อยู่ในคอลเลกชันอะไรประมาณนั้น ถ้าใช้งานนะผมมองว่าถ้า งานเล็กๆน้อยๆงานป้องกันตัวหรืองาน ซอยหั่นผลไม้บางๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเหมาะ แต่ถ้าเอาไปฟันไม้มันจะไม่ค่อยเหมาะครับเพราะน้ำหนักมันลงเหมือนลงที่ด้ามมันไม่ได้ลงที่ใบ ฟันอย่างเงี้ยฟันกิ่งเล็กๆก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นฟันไม้ใหญ่จะเด้งเลยมีดแบบนี้ แต่คมดีครับ คม ปอก ปอกผลไม้ได้อยู่ เหมาะเลยครับ ของที่มันเป็นของต้นฉบับหรือของแท้เนี่ยมันจะ เขาจะทำมา <coughs> ขออภัยครับ เขาจะทำมาเรียบร้อยนะครับทำมา ค่อนข้างที่จะเนียนผิวทุกอย่างแล้วก็ รูปแบบต่างๆเนี่ยเขาจะทำดี ทำเนียนนะครับ ผมก็เพิ่งได้เล่มนี้มาครั้งแรกยี่ห้อนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่าเออ มันมันสวยมันคลาสสิก เป็นมีดสำรอง KA-BAR ประวัติก็ หลายท่านก็คงรู้นะครับก็คือเกี่ยวกับการ ฆ่าหมีนะครับ ลองไป อ่านรายละเอียดดูได้ก็มีพี่บางท่านก็ลงเป็นประวัติไว้หลายหลายเจ้าด้วยกันนะครับ มียี่ห้อนี้ สวยครับ ถ้าเทียบกับมีดบ้านเรา หลายๆเตาก็ ราคาก็ยังจับได้ ไม่ไม่ไม่เท่ากับ ไม่ถึงกับ บางเตาของในบ้านเรานะครับ นี้นำเข้านะครับ ผ่านภาษีผ่านอะไร ต่างๆผ่านการขนส่งต่างๆก็ถือว่าเป็นมีดราคาย่อมเยานะครับอย่างเล่มนี้ผมผมซื้อมา สามพัน กว่าบาท ก็ยังถูกกับกว่าในบ้านเราบางเตาหลายๆเตานะครับ ก็ได้ของแท้แต่ถ้าของ ของของสำเนาก็ เล่มหนึ่งก็น่าจะไม่ถึงพันหรือเต็มที่ก็ประมาณพันกว่าบาท ไม่แน่ใจนะเพราะว่า ผมก็ไม่อยากเล่นของสำเนาเล่นของก๊อปเพราะว่าเอามาเก็บทั้งทีก็อยากได้ของที่มันเป็นต้นฉบับของแท้ ก็เลย เสาะหามาก็ได้มาครอบครองรุ่น รำลึกหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับ นี่เป็น อีกเล่มหนึ่งที่ เอามาเก็บไว้ในคอลเลกชัน เขาทำดีนะครับ เนี่ยวัสดุต่างๆเขาทำ ค่อนข้างจะมาตรฐาน นี่นะครับ ก็มีอีกเล่มหนึ่งนี่เพิ่งมาวันนี้เหมือนกันนะครับ เอามาให้เพื่อนๆชมแต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิวให้ เพื่อนดู ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆเพียง เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจกันตลอด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ